จากกรณีเมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คุณพิธารอดคดีถือหุ้นสื่อ ITV โดยคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ นั่งบัลลังก์เริ่มอ่านคำวินิจฉัยโดยมีมติเสียงข้างมากค่ะว่า การถือครองหุ้นสื่อของคุณพิธานั้นไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง อนุมาตรา หก ประกอบมาตรา แปดสิบเก้า อนุมาตรา สาม เป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของคุณพิธานั้นไม่สิ้นสุดลง ด้วยเหตุว่าบริษัท ITV ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อค่ะ และในเวลาต่อมาค่ะ Facebook ของคุณพิธานะคะ ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยค่ะว่า ขอบคุณทุกกำลังใจเดินหน้าทำงานต่อไม่รอแล้วนะ โดยงานนี้ค่ะก็มีทางด้านนักแสดงผู้จัดคนดังอย่างคุณหนิงปณิตาค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ดังกล่าวใน Facebook ของคุณพิธาด้วยค่ะว่า ยินดีด้วยนะ ซึ่งงานนี้ค่ะก็มีชาวเน็ตจำนวนมากค่ะ เข้ามากระหน่ำไลค์คอมเมนต์ของคุณหนิงปณิตากันเพียบเลยค่ะ และในวันนี้ค่ะ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เวลาประมาณ สิบโมงครึ่งค่ะ ทางด้านคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะคะ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้เดินทางเข้าสภาเป็นครั้งแรก ภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ มีการอ่านคำวินิจฉัยให้คุณพิธานั้นพ้นผิดคดีถือหุ้นสื่อ ITV ได้รับสมาชิกภาพสสกลับคืนมาค่ะ โดยในวันนี้ค่ะ คุณพิธานั้นก็ได้แต่งกายด้วยชุดสูทสีดำนะคะ พร้อมกับเนคไทสีฟ้าลายจุดสีขาวค่ะ นอกจากนี้ค่ะ คุณพิธาเองก็ได้ออกมาเผยความรู้สึกหลังจากที่ได้กลับเข้าสภาเป็นครั้งแรกหลังจากที่เกิดเรื่องราวต่างๆค่ะ โดยคุณพิธาได้กล่าวว่าเป็นไออุ่นที่คุ้นเคยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นระยะเวลา หก เดือนแล้ว ที่ไม่มีโอกาสแถลงข่าวในรัฐสภา ตนยังรู้สึกว่าสภาเป็นพื้นที่รวมตัวของพี่น้องประชาชน คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆ